สวัสดีครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มา ต่อในส่วนของตัว React ร่วมกับ Redux ในตอนที่ 2 นะครับในตอนแรกนะครับผม ยกตัวอย่างการใช้ Redux แบบพื้นฐานนะครับก็จะมีการทำตัวเคาน์เตอร์นะมีการ setup ตัว Redux พื้นฐานให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองดูการประยุกต์ใช้ตัว Redux นะครับ ดึงข้อมูลนะครับ เป็นลักษณะของ ตัว e-commerce นะครับ เป็น shopping cart แบบง่ายๆนะครับผม แบบง่ายๆ ก็เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับ มันจะ มีหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวอย่างนี้ก็คือ ระบบ การแสดงตัวสินค้านะครับ แล้วก็มี การหยิบสินค้าลงตะกร้านะครับผมก็เป็นพวก e-commerce แบบพื้นฐานนะครับ ก็สังเกตนะครับว่าถ้าเราเขียนระบบแบบนี้นะครับ ถ้าเราเขียน UI แบบนี้นะครับด้วย React นะฮะด้วย React เราจะต้องแบ่งเป็น component นะครับ ย่อยๆนะครับ เป็น component ย่อยๆ อย่างด้านบนสุดเนี่ยก็เป็น component ตัวหนึ่งนะครับ เป็นชุดของ เมนูนะครับผมก็จะมี ชื่อ component ว่า nav bar อย่างเงี้ยนะครับผม ถัดลงมานะครับในกรอบสีแดงใหญ่ๆตรงนี้ ก็จะเป็น component ใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น component ที่ใช้ในการแสดงรายการสินค้าทั้งหมดนะครับ ก็อาจจะชื่อว่า product list ถูกไหมฮะ อย่างนี้ product list ใน product list เองนะครับ ก็จะมีรายชื่อ item สินค้าเป็นชิ้นๆ เป็นกล่องๆนะครับ แต่ละกล่องเนี่ยนะครับ ผมก็จะสร้างเป็น component ย่อยเข้าไปอีกนะครับ ชื่อว่า product card นะครับ ก็คือเป็น card view นั่นเองนะครับ เป็น card view ตัวนี้ นะซึ่งใน product card เนี่ยครับ ก็จะมีรายการ item ข้างในอยู่นะครับ เช่นมีรูปสินค้า มีชื่อ มี รายละเอียดสินค้า มีจำนวนชิ้น มีราคาอะไรเงี้ยนะครับผม แล้วก็มีปุ่มสั่งซื้ออะไรพวกนี้นะครับ ก็ นี่ก็คือพวก item ต่างๆที่อยู่ใน product card นะครับนะ แล้วก็ด้านบนนะครับในตะกร้าสินค้าตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามี ตัวเลขแสดง จำนวนนะครับ สินค้าที่ผู้ใช้ทำการกดสั่งซื้อ หรือว่ากดเพิ่มลงตะกร้าสินค้านั่นเองนะครับ กดสั่งซื้อตรงนี้หรือกด add to cart นะครับผมนะเพราะฉะนั้นในตัวอย่างนี้เราก็จะได้เรียนรู้นะครับ วิธีการ สร้าง component แบบนี้ แล้วก็วิธีการ set up ตัว Redux นะครับ ว่าเวลาผู้ใช้ทำการเพิ่มสินค้าเข้าตะกร้าเนี่ยทำยังไงให้ตัวเลขไปแสดงข้างบน แล้วก็มีการ มีการคำนวณยอดขายอะไรพวกนี้นะครับผมนะ ก็ดีไซน์เนี่ยนะครับ ผมจะใช้ Bootstrap นะครับ ตอนนี้เป็น Bootstrap เวอร์ชัน5 นะครับผม 5 หรือ 4 เดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็ทำเป็นเมนูไว้เพื่อให้เห็นว่ามันสามารถเปลี่ยน component ไปมาได้นะครับ เปลี่ยน component ไปมาได้นะครับ สามารถกดดูตะกร้าสินค้าได้นะครับ กดแบบนี้ปุ๊บ เห็นไหมตอนนี้ผมคลิกเข้ามาที่ตัวเลขตะกร้าสินค้าตัวนี้นะครับ มันยังไม่มีสินค้าในตะกร้านะครับ ก็จะขึ้นเป็น0ชิ้นนะครับ ขึ้นเป็น0ชิ้น ตัวนี้ผม mock up ตัวเลขไว้ ผม mock up ไปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยแก้ตัวเลขกันอีกทีนะครับ ก็กดกลับไปสั่งซื้ออย่างนี้ ได้นะครับ ทีนี้ถ้าผมลอง add สินค้าเข้าตะกร้านะครับ อย่างเช่นผม add ตัว Pepsi เห็นไหมตัวเลขก็จะขึ้นเป็นเลข1นะครับ ถ้าผมคลิกเข้าไปดูที่ตะกร้าสินค้านะครับ ก็จะเห็นว่ามีรายการ Pepsi อยู่ในตะกร้าสินค้านะครับผม แล้วก็ผมกดกลับไปซื้ออีกนะครับ ผมเลือกเป็น โซนี่ตัวนี้นะครับ Sony Camera นะครับ กดปุ๊บ ก็จะเห็นว่าเพิ่มเป็น 2 ชิ้นนะครับ อย่างนี้นะฮะ อันนี้ผมยังไม่ได้คำนวณตัวยอดรวมทั้งหมดนะครับ แต่จะเห็นว่าดึงรายการสินค้าเข้ามาได้แล้วนะครับ ปัญหาครั้งที่แล้วนะครับ เวลาเราเก็บข้อมูลลงใน Redux เนี่ยนะครับ มันไม่ได้ถูก บันทึกลง storage นะครับ เวลาเรา refresh หน้าจอมันก็จะหายหมดนะครับ ในเคสนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะแนะนำ วิธีการเก็บตัว Redux ลง local storage นะครับ refresh หน้าจะไม่หายนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ผมจะ refresh หน้านี้ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับผม ตะกร้าสินค้ายังมีสินค้าเดิมอยู่นะครับ ไม่หายนะครับ ไม่หาย ถ้าผมกดกลับไปเพิ่มสินค้าชิ้นที่ 3 เป็น Xiaomi ตัวนี้นะครับปุ๊บ เป็น 3 ชิ้น เห็นไหมครับว่า สามารถเพิ่มได้แล้วก็ refresh ก็ยังอยู่เลยนะครับ นี่ก็คือ ไอเดียนะครับ เบื้องต้นที่เราจะทำกันใน วันนี้นะครับ ในคลิป นี้นะครับใครพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะโอเค ผมจะ ปิด demo ตัวอย่างไปก่อนนะครับ ที่ package JSON เราจะเห็นว่าผมมีการลงตัว Bootstrap ไว้นะครับ เป็น UI นะฮะ Bootstrap icon ผมใช้ React เวอร์ชัน17 นะครับ มีการใช้ React Redux มีการใช้ Redux นะครับ มีการใช้ Router นะฮะ React Thunks นะฮะ React Thunk ที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมใช้คล้ายๆเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้ใช้ Bootstrap เป็นตัวสร้าง UI ด้วยนะฮะ โอเคครับผม เราจะลองรันโปรเจกต์นี้ดูก่อนนะครับ ก็ต้องติดตั้ง Node Module เข้าไปก่อนนะครับผม C เดี๋ยวผมพิมพ์ npm install เข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่มีการโหลดตัวแพ็กเกจพวกนี้เข้ามานะครับ ยังไม่มีโฟลเดอร์ node module เลยนะครับ แล้วก็ npm เว้นวรรค install ก่อนนะโอเคนะครับ มันอาจจะนานนิดหนึ่งนะตัวนี้เดี๋ยวผมจะ pause วิดีโอนิดหนึ่งตัว product มานะครับ ดึง product มา เนี่ยดึง product มา ใน product ก็จะมี image URL title นะครับ มาจากไหนก็นี่พวกนี้นะครับ ตรงนี้นั่นเองครับ นี่ไง นี่ฮะรับมาแล้วก็เนี่ย image URL title นะฮะพวกนี้ครับ description น่าจะพอเข้าใจนะครับ quantity แล้วก็ price นะครับเนี่ยพวกนี้ครับ รับมาแล้วก็ทำการ อ่าน key นะครับของตัว array ที่ส่งมาผ่าน prop นะฮะที่ชื่อว่า product ซึ่งไอ้เจ้า prop product ตัวนี้นะครับก็ มาจาก product list นั่นเองนะครับผม นี่ไงฮะ product ตัวนี้นะครับ มันมีการวน loop มาจากที่ส่งมาจากหน้า home นะครับ สุดท้ายก็จะถูก loop เข้า product class นะครับ product class ก็จะ display ข้อมูลออกมานะครับ มีรูปภาพ มี title description จำนวนชิ้นราคาพวกนี้นะครับ แล้วก็ได้ UI ออกมาเป็นแบบในตัวอย่างนี้นั่นเองนะครับ นี่คือที่ทำไว้แล้วนะครับ ผมอธิบายคร่าวๆให้ฟังแค่นี้นะครับ ทีนี้แหละเราจะเข้าสู่เรื่องของการทำ Redux แล้วนะครับ ตัวนี้คือเล่าตัว template ตัวนี้ ว่า แต่ละหน้าเนี่ยผมวางอะไรไว้ยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มลุย Redux กันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เล่าโครงสร้างของตัว template ตัวนี้เบื้องต้นให้คนฟังคร่าวๆแล้วว่าอะไรนะครับลองไปเพิ่มอีก เป็นเสี่ยวมี่ตัวนี้นะครับ กดจึ๊บนะครับ เราไปดูที่ตะกร้าสินค้า นะครับ มีเสี่ยวมี่เข้ามาแล้วครับทุกคน นะครับ นี่ครับเพิ่มสินค้าเข้าตะกร้าได้แล้ว ถามว่า refresh หายไหม จะไม่หายนะครับ เพราะมันอยู่ใน local storage นะครับ refresh ฟึบ ว้าไม่หายนะครับ จนกว่าผมจะทำการเคลียร์ storage ข้างล่างนี้เอง ชึกเคลียร์แล้วก็ refresh ก็ตะกร้าก็จะว่างเปล่านะครับ ถ้าเราดูที่ตรง Redux นะครับแท็บ Redux นะครับ เรามาเฝ้าดูตรงนี้กันนะครับ ถ้าเกิดผม add สินค้าเข้าตะกร้า เริ่มต้นผมจะเคลียร์หมดก่อนนะ เคลียร์หมดก่อนจึ๊บแล้วก็ทีนี้ผมก็ลองมา add สินค้าเข้าตะกร้านะครับ กด Pepsi ปุ๊บ มาที่ Action นะครับแท็บชาร์ตนี้ก็ได้ ผม add ปึ๊กนะครับเราจะเห็นว่ามันจะขึ้นมาเป็น state นะครับ เรามีการส่ง type ไปนะครับ ก็จะได้สินค้าชิ้นที่ผม add เข้าไป ก็คือชิ้นนี้นะครับ ถ้าดูที่ตะกร้านะครับ เห็นนะจะมีสินค้าชิ้นนี้เข้ามานะครับ เพิ่มอีกนะครับ ผมเพิ่มชิ้นใหม่นะครับ ผมเพิ่มทิปโก้ตัวนี้กดจึ๊ก นะก็จะขึ้นเป็น state เป็นอันใหม่นะครับ เราก็สามารถดูที่ state ได้นะครับ ว่าเรากดอะไรเพิ่มเข้าไปนะครับ นี่นะ ผมเพิ่มสินค้าไป 2 ชิ้นละนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลองเคลียร์แล้วก็ add ให้ดูใหม่สดๆอีกทีนะ ผมไปที่ตัวแท็บแอปพลิเคชันแล้วก็เคลียร์อย่างนี้ก่อน เคลียร์ไปก่อนนะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้า Redux นะครับ ไปที่แท็บ Redux ผมจะดูตรง state นะครับ แล้วก็ดูชาร์ตตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ add สินค้าแล้วนะ ผมกด add Pepsi เห็นนะครับ มันก็จะเอาชิ้นที่ 1 คือ Pepsi ใส่เข้าไปผ่านตัว cart reducer นะครับ มันจะวิ่งมาทางนี้ใช่ไหมครับทุกคน state วิ่งมาที่ cart reducer cart item แล้วก็สินค้าชิ้นที่ 1 ที่ผม add ไปคือตัว Pepsi ใช่ไหมครับ ดูที่เมาส์มันแตะแล้วขึ้นมานะครับ Pepsi นะครับ ต่อไปถ้าเกิดผม add ชิ้นที่ 2 นะครับ เป็นเสี่ยวมี่ตัวนี้นะครับ ผมกดปุ่ม add แล้วนะ กดสั่งซื้อปุ๊บ เห็นนะครับ มันก็จะบอกว่าเนี่ยชิ้นที่ 2 ที่ผมสั่งคือ Xiaomi นะครับ ผม add ชิ้นที่ 3 แล้วก็จะสอดเข้ามาชิ้นที่ 3 นะครับ add ชิ้นที่ 4 นะครับ มันจะเข้ามาอย่างนี้นะครับ ก็จะมองเห็นที่ตัวชาร์ตนะครับของตัว state นะครับ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงโดยการผม add อะไรเข้าไปในตะกร้าบ้างนะครับ อันนี้ก็ตัวเครื่องมือตัวนี้ก็จะช่วยให้เราเห็นภาพ ขึ้นนะครับ เวลาเราทดสอบนะครับ ถ้าดูที่ตะกร้าสินค้าตัวนี้ก็จะได้ 4 ชิ้น ตามที่เรา add เข้าไปในตัว store นะฮะ เห็นไหมจะมีเลข 4 ขึ้นมาตรงนี้ด้วย 4 ชิ้นนะครับ ส่วนการคำนวณราคานะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันต่อนะครับค่อยไปว่ากันต่อ ค่อยไปเขียน logic ในการคำนวณพวกนี้ นะครับผม นะ ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะ ได้แล้วนะครับ น่าจะได้แล้วนะฮะ น่าจะได้ละ เหลือของการจัด format ยอดเงินพวกนี้นะครับ เราสามารถไปลง plugin ที่จัด format ยอดเงินได้นะ ใครเรียนมาในคลาสก็น่าจะพอนึกออกว่ามีตัว plugin ที่ใช้ในการจัดยอดเงินอยู่นะครับ ลองไปลงเพิ่มเติมได้นะ ทีนี้ปิดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ส่วนสุดท้ายจริงๆก็คือ ส่วนของการ ลบสินค้าออกนะครับ แล้วก็ น่าจะจบหน้านี้นะครับ มาดูการลบสินค้าออกนะครับ ในการลบนี่นะครับ เราต้อง remove ออกจาก store ใช่ไหมครับ เราต้องยิงตัว action ไปหาตัว product ตัว cart reducer นะครับ ที่ cart reducer เราจะมีการ สร้าง action ที่ชื่อว่า delete item from cart ไว้นะครับนะ delete item from cart ไว้เพราะฉะนั้น ที่หน้า cart นะครับ เราก็ต้องยิง action ไปที่คำนี้นะครับ ที่คำนี้ โอเค กลับมาที่หน้า cart นะครับ เรามาดูว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะลบอ่ะทำไงนะครับ อันดับแรกเราต้องเรียก dispatch มาก่อน constant dispatch eat cs use dispatch นะครับ use dispatch มาก่อน จากนั้นเราจะเอา dispatch ตัวนี้นะครับ ยิงไปเลยนะครับผม ยิงไปหาตัว reducer ที่เราเตรียมไว้นะครับผม เมื่อกี้ปุ่มลบมันอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ลบรายการนะครับ ลบรายการอยู่ตรงนี้ ผมจะลบนะครับ ผมก็ต้องใส่ event เข้าไปใช่ไหมครับ ใส่ event เข้าไปนะครับ โดยการใส่ on click เข้าไปก็ได้นะครับ ในตัว text a text นี้นะครับ a text a ตรงนี้นะครับ ผมจะใส่ตรงนี้ว่าเป็นการ delete ไว้ก่อน แล้วก็ผมจะใส่ event ตรง text a นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต enter ลงมานะครับ จะได้ใส่ง่ายๆ ผมจะใส่ event ไว้ใน text a ตรงนี้เลยนะครับผม ใส่ on click เข้าไป นะครับผม on click เท่ากับนะครับผมอย่างนี้นะครับ ก็เรียกตัว dispatch มาเลยนะครับ เรียก dispatch มา dispatch แล้วก็ใส่ type เข้าไปนะครับ type Type แล้วก็ใส่ keyword นะครับ keyword เมื่อกี้ก็คือที่อยู่ในตัว cart reducer นะครับผม ตัวนี้ delete item from cart นะฮะ ใส่คำนี้เข้าไปนะครับทุกคนนะครับก็มันก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือตัว text A ตัวนี้นะครับที่สั่งลบสินค้านะครับผมโอเคเดี๋ยวจัดให้มันอ่านง่ายๆนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือเอาละครับเสร็จแล้วเรามา test กันที่หน้าเว็บนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วผมขอ test ให้ดูนะครับผมจะลองค้นหาเป็น Sprite เห็นนะครับ จะขึ้นแต่ Sprite นะครับผมค้นหาเป็น Xiaomi นะครับ เห็นไหมครับ XIO นะครับ XIAO นะครับ เห็นไหมหรือ search ว่าเป็น Mi 10 ก็ได้ครับ ก็เจอไหมครับเนี่ยพิมพ์แค่เลข 10 ก็เจอนะครับผมหรือถ้าเกิดผม search เป็นภาษาไทยนะครับองุ่นเห็นไหมก็เจอนะครับองุ่นนะครับก็เจอผมก็ add to cart ได้เหมือนเดิมนะครับเห็นไหม add to ตะกร้าได้นะครับ ผม search Sony สั่งซื้อสินค้า add to cart ผม Pepsi นะผม add สั่งซื้อนะครับ เราก็จะมีสินค้าในตะกร้า 3 ชิ้นแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผมกลับไปซื้อสินค้าต่อ เห็นไหม work นะครับผม เรียบร้อยครับผม นี่ก็คือ Redux ที่มีการฟิลเตอร์ข้อมูลได้ด้วยนะครับผม โดยการใช้ฟังก์ชันฟิลเตอร์หน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาเรียกในตัว Input ที่เรา search นะครับ ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับทุกคน คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะ ที่กำลังศึกษาละสำหรับคนที่กำลังศึกษา Redux อยู่นะครับ สามารถที่จะทบทวนดักจากคลิปนี้ได้นะครับนะก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ที่กำลังเรียน React แล้วก็ฝึกฝน Redux อยู่นะครับ ก็จะช่วยให้เราเอา Redux ไปประยุกต์ใช้ต่อไปได้นะครับ นี่คือแบบพื้นฐานที่เราต้องรู้เลยนะครับ ใน 2 ตอนนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ผมจะพาไปทำส่วนอื่นต่อนะครับสำหรับเรื่องของ Redux นะครับ ก็น่าจะฝากไว้แค่นี้ก่อนสำหรับใน part นี้นะครับ ผมก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็สวัสดีนะครับ